กระแตจ๋า รบกวนครับพี่
ครับ
มีลูกค้าได้หนังสือไปเขาคอมเมนต์ว่าพี่กระแตแนะนำเรื่องคู่เขาไป
อือฮึ
เอออยากจะถามว่าพี่แตแนะนำเขาบทสวดบทสวดไหนเขาบอกว่าเขาได้เห็นได้ผลเกินคาดมาก
อันนี้ก็เป็นเรื่องของในเรื่องของการเชื่อในเรื่องของกรรมเวรเนาะเราอาจจะเคยสร้างบุญสร้างกรรมกันมาหรือเคยไปสาบานรักกับใครมา
อืม
บางทีเราพลั้งพลาดพูดไปเนี่ยมันติดตัวเรามา เราจะเจอคู่ที่ดีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เจอสักทีมันติดขัดการที่เราสวดมนต์เนี่ยบางทีมันก็เหมือนเป็นการอ้อนวอนขอให้เราได้เจอคนที่ดีขึ้นบางทีพูดไม่เป็นเลี้ยงไม่ถูกต้องขอยังไงถูกไหมคะก็หนังสือเล่มนี้ของพี่แตนเนี่ยที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะคะไม่ใช่แค่เรื่องคู่เนาะแต่อันนี้ก็จะมีพิเศษเรื่องคู่ด้วยเรื่องความรักเนาะค่ะอันนี้สำคัญมากเลยอันเนี้ย สวดบ่อยๆเลยเนี่ยบทอธิษฐานขอขมาให้อโหสิกรรมและขอพรหากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวนะคะติดตัวมาเนี่ย คือ ขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไปขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันข้าพเจ้าจะปฏิบัติตนในทางที่ถูกที่ชอบคือแบบ บทนี้คืออ่านแล้วแบบ
อ่าผมจะพูดแล้วยังขนลุกเลยเนี่ย
ถ้าเรามีจิตที่แบบใช่ถ้าเรานิ่งเรามีจิตที่บริสุทธิ์มากๆว่าเราแบบรู้สึก
ผิดจริง
ใช่บทนี้นะมีพลังมากๆเลยนะคะอันนี้พี่แต่พูดเองก็ขนลุกเองก็เป็นบทที่ ทำให้ชีวิตเราอาจจะได้เจอคนที่ดีมากขึ้นใครที่ไม่ดีใครที่ทำอะไรไม่ดีกับเราเนี่ยเขาก็จะได้เหวี่ยงออกจากชีวิตเราไปเนาะแล้วก็มีบทนี้ค่ะ
ๆอ่า
นี่คำขอขมาใหญ่ในชีวิตอย่างที่บอกเนาะบางทีเราไปทำผิด ทำกรรมอะไรไว้ในตั้งแต่ชาติปางก่อนหรืออะไรเราก็ขอขมาการขอโทษเนี่ยขอโทษครั้งเดียวอะหายไหมสมมุติเลยนะจะได้เห็นภาพฉันเดินไป ตบหัวเธอหนึ่งทีแล้วฉันอุ้ยขอโทษค่ะ เธอหายโกรธไหม
ไม่งงอยู่ทำอะไรโกรธดิเพื่ออะไรอ่ะทำทำไมอ่ะ
ยังโกรธอยู่ อ่ะขอโทษอีกครั้งหนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรอ่า
ดีขึ้นหน่อย ขอโทษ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 
ก็ไม่เป็นไรแบบเออเราเข้าใจอ่ะ
ขอโทษนะขอโทษขอโทษทุกวันขอขมาทุกวันค่ะ
อืม
แล้วมันจะเบาลงอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำนะคะแล้วก็มันก็จะมีหลายบทเลยอยู่ในนี้ก็ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะลองดูนะคะชีวิตจะได้เจอเนื้อคู่ที่ดีสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากนี่เลยเล่มนี้ค่ะเห็นไหมหนังสือสวดมนต์นะคะที่กระแตตั้งใจทำแล้วก็รวมนะคะบทสวดมหามงคลที่ดีที่สุดและมีหลายบทด้วยที่ไม่สามารถหาได้ตามเน็ตหรือว่าหนังสือสวดมนต์ทั่วไปค่ะเล่มนี้มีไว้รับรองว่าชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ